สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง นางผมหอม ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วที่นางผมหอมและนางลุนได้ออกตามหาบิดาของตนเอง ก็ได้เจอกับพญาช้างบิดาของนางผมหอม แต่เพื่อความแน่ใจพญาช้างจึงได้ให้ทั้งคู่พิสูจน์ว่าใครคือลูกสาวที่แท้จริงของตน โดยการปีนงวงขึ้นมาบนหลัง หากใครสามารถปีนขึ้นไปได้ผู้นั้นคือลูกสาวที่แท้จริง แม้นางลุนจะพยายามปีนงวงช้างอยู่หลายครั้งเธอก็ไม่สามารถปีนขึ้นไปได้เพราะเธอคือลูกของพญาโคไม่ใช่พญาช้าง แต่เพราะความดื้อรั้นของเธอทำให้พญาช้างทนไม่ไหวจึงใช้เท้ากระทืบนางตายในที่สุด เมื่อนางผมหอมมาอยู่กับบิดาได้หลายปีก็รู้สึกโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจเพราะตนเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวที่นี่จึงออกอุบายหวังได้ชายสักคนมาครองคู่ เธอจึงนำเส้นผมของตัวเองหนึ่งเส้นม้วนลงในผอบ จากนั้นก็นำผอบลอยน้ำไป จนผอบลอยไปติดที่เมืองรัตนาผอบลอยวนเวียนไปมาอยู่แถวแถวท่าน้ำด้านหน้าพระราชวังที่มีกษัตริย์หนุ่มรูปงามปกครองอยู่ซึ่งมีนามว่าพระเจ้ารัตนะ พระเจ้ารัตนะยังไม่มีพระมเหสีทรงครองราชย์อยู่แต่เพียงผู้เดียว วันเดียวกันนั้นพระองค์กับเหล่าข้าราชบริพารเสด็จไปเล่นน้ำอยู่ท่าน้ำนั้นพอดี เมื่อพระอบของนางผมหอมนั้นลอยมาถึงกลิ่นหอมของผมก็กำจรกระจายไปทั่วบริเวณ ทั้งพระราชาและเหล่าบริพารต่างได้กลิ่นหอมประหลาดนั้นซึ่งแตกต่างจากกลิ่นหอมที่เคยสูดดมอยู่ทุกวัน
เฮ้ย ดูนั่น อะไรนะ ไปดูสิ
พอดีกับที่เหล่าบริพารแลเห็นผอบนั้นลอยอยู่กลางน้ำ โดยความสงสัยว่ามันคืออะไรจึงว่ายน้ำเข้าไปเพื่อที่จะเก็บเอาแต่ก็ไม่มีใครสามารถจะเก็บเอาได้สร้างความประหลาดใจแก่พวกเขายิ่งนัก จึงมากราบทูลให้พระราชาทรงทราบพระองค์จึงทรงใคร่ลองด้วยพระองค์เองบ้างจึงว่ายน้ำเข้าไปหาพระอบนั้นและเก็บได้อย่างง่ายดายสร้างความอัศจรรย์ใจแก่เหล่าบริพารกันทั่วหน้า
ช่างน่าแปลกใจเสียจริง เหตุใดพระองค์ถึงได้ทรงทำได้ นั่นน่ะสิ หรือนี่จะมีอะไรบางอย่างกันนะ ข้ารู้สึกว่ากลิ่นหอมเมื่อครู่ยิ่งได้กลิ่นชัดกว่าเดิมเสียอีก หรือว่า
พระเจ้ารัตนะที่ได้กลิ่นหอมก่อนหน้านี้ก็คิดว่ากลิ่นหอมนั้นต้องมาจากหอมในผอบนี้เป็นแน่ ชายหนุ่มรีบขึ้นฝั่งเพื่อมาเปิดผอบออกดู แต่พบเพียงเส้นผมยาวๆสีดำเงางามเส้นหนึ่ง ยิ่งเมื่อได้เปิดผอบออกแล้วความหอมของเส้นผมก็ยิ่งส่งกลุ่นกลิ่นหอมอบอวลไปทั่ว พระองค์คิดว่าเส้นผมนี้คงเป็นเส้นผมของเทพธิดาหรือกระไรถึงได้หอมป่านนี้ หรือหากเป็นของมนุษย์หญิงผู้นั้นต้องเป็นคนมีบุญมากเป็นแน่แท้
เอาเถิด เราจะออกตามหานางผู้เป็นเจ้าของเส้นผมเส้นนี้ให้พบ แล้วนำมาเป็นพระมเหสีให้จงได้ ฝากดูแลในระหว่างที่ข้าไม่อยู่ด้วย หวังว่าข้าจะไว้ใจพวกเจ้าได้ ไม่นานเกินรอข้าจะกลับมา รับด้วยเกล้าพระเจ้าข้า
พระเจ้ารัตนะฝากบ้านเมืองไว้กับเหล่าบริพารที่ไว้ใจออกเดินทางไปผู้เดียวมุ่งหน้าเดินทวนกระแสน้ำขึ้นไปตามทางที่คิดว่าพระอบน่าจะลอยลงมาโดยไม่ลืมที่จะนำเส้นผมที่หอมกรุ่นติดตัวไปด้วย เดินทางรอนแรมมานานหลายวันในที่สุดพระเจ้ารัตนะก็มาถึงบริเวณที่อยู่ของนางผมหอม พระองค์ได้กลิ่นหอมเดียวกันกับเส้นผมที่ติดมาด้วยแรงชัดยิ่งขึ้นจึงแน่พระทัยว่าเจ้าของเส้นผมต้องอาศัยอยู่บริเวณนี้แน่ ในวันเดียวกันนั้นพญาช้างพร้อมบริวารออกหากินทิ้งให้นางผมหอมอยู่คนเดียว พระเจ้ารัตนะที่เดินตามกลิ่นของนางผมหอมมาเรื่อยๆกระทั่งมาถึงท่าอาบน้ำของนางผมหอม ขณะนั้นเองนางผมหอมที่กำลังอาบน้ำอยู่เมื่อทั้งสองพบกันด้วยอำนาจบุญที่เคยทำร่วมกันไว้ให้เป็นเนื้อคู่ทั้งคู่ก็เกิดความรักแรกพบทันที
เจ้า คือเจ้าของเส้นผมเส้นนี้ใช่หรือไม่
งั้นท่าน ก็คงเป็นคนที่เก็บผอบนี้ได้ใช่ไหมจ๊ะ
เมื่อพูดคุยถามไถ่จนได้ความจริงของกันและกันแล้ว นางผมหอมจึงพาพระเจ้ารัตนะขึ้นไปบนปราสาทหินร่วมทานอาหารและอยู่ด้วยกันตั้งแต่นั้นมาโดยมีข้อแม้ว่าห้ามพระเจ้ารัตนะลงจากปราสาทโดยเด็ดขาดเพราะกลัวว่าพญาช้างจะทราบเรื่องแล้วฆ่าเสีย แม้จะมีอยู่หลายครั้งที่พญาช้างจะได้กลิ่นมนุษย์คนอื่นที่ไม่เหมือนกลิ่นของนางผมหอม แต่ด้วยความเกรงใจลูกสาวจึงไม่ได้ถามและขอค้นดูในปราสาทจึงได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจและคอยจับตาดูอยู่ภายนอก นางผมหอมและพระเจ้ารัตนะอยู่ด้วยกันนานนับปีทั้งคู่ก็เกรงว่าหากพญาช้างจับได้จะเกิดอันตรายเพราะด้วยความหวงลูกสาวเพียงคนเดียว นางผมหอมรู้สึกว่าบิดาเริ่มสงสัยในตัวของตนแล้วจึงวางแผนกับพระเจ้ารัตนะเพื่อหาทางหนีพระเจ้ารัตนะจะได้กลับไปครองเมืองรัตนาดังเดิม จนในที่สุดก็พากันหนีออกมาได้ในวันที่พญาช้างพร้อมทั้งบริวารทั้งหมดออกหากินไกลๆหากแต่เมื่อพญาช้างทราบทีหลังจึงรีบตามทั้งสองไปจนทัน พญาช้างก็ให้นางกลับไปอยู่กับตน แต่นางผมหอมไม่ยอมกลับพญาช้างเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ในเมื่อลูกสาวยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่กลับตนก็ไม่อาจบังคับจิตใจลูกสาวได้ แต่ด้วยความเป็นห่วงลูกสาวพญาช้างจึงได้ให้นางผมหอมถอดเอางามาใช้ งาข้างหนึ่งสามารถเนรมิตเป็นอะไรก็ได้ส่วนงาอีกข้างก็สามารถใช้เป็นอาวุธได้ จากนั้นทั้งคู่จึงออกเดินทางต่อ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินทางและพักแรมจนกว่าจะถึงเมืองรัตนานั้น ปรากฏว่าเส้นทางมีนางผีป่าเฝ้าอยู่และเกิดความเสน่หาในพระเจ้ารัตนะตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอ นางผีป่าจึงคิดหาวิธีกำจัดนางผมหอม เพราะหากไม่มีนางผมหอมพระเจ้ารัตนะก็จะได้ตกเป็นของตน เมื่อถึงตอนที่นางผมหอมอาบน้ำนางผีป่าจึงปรากฏตัวและผลักนางผมหอมตกน้ำไป จากนั้นนางผีป่าก็แปลงตนเป็นนางผมหอมแทน เมื่อพระเจ้ารัตนะและนางผีป่าในร่างของนางผมหอมมาถึงพระนครนางผีป่าก็เข้าอยู่ในวังด้วย พยายามทำตัวให้เหมือนมนุษย์มากที่สุด หากแต่ลักษณะนิสัยส่วนตนกลับไม่สามารถปกปิดจากพระเจ้ารัตนะได้ ชายหนุ่มรู้สึกว่านางผมหอมที่อยู่กับตนในตอนนี้ราวกับคนละคนที่อยู่กับตนในปราสาทกริยามารยาทก็ไม่ได้เรื่อง ความหอมของเส้นผมที่นุ่มสลวยก็ไม่มีกลิ่นหอมเฉกเช่นเดิม
เจ้ากล้าดียังไงที่หลอกข้า
จนในที่สุดพระเจ้ารัตนะก็จับได้ว่านางผีป่าไม่ใช่นางผมหอมตัวจริง ด้วยความโกรธกริ้วพระเจ้ารัตนะจึงใช้งาของพญาช้างกำจัดนางผีป่าตนนั้น เพราะหากปล่อยไว้นางผีป่าจะกลายเป็นภัยต่อคนอื่นในภายภาคหน้า เมื่อจัดการธุระต่างๆเรียบร้อยแล้วพระเจ้ารัตนะจึงได้ออกเดินทางกลับเข้าป่าอีกครั้งเพื่อตามหานางผมหอมแม้ไม่รู้ว่านางผมหอมจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่สุดท้ายแล้วพระเจ้ารัตนะก็ได้เจอกับนางผมหอมอีกครั้ง เมื่อถามนางผมหอมก็ได้ความว่าถูกนางผีป่าผลักตกน้ำแต่โชคดีที่เธอรอดมาได้จึงมาอาศัยอยู่กับยาย จนกระทั่งพระเจ้ารัตนะตามหาเจอ ชายหนุ่มจึงพาหญิงสาวอันเป็นที่รักกลับเมืองรัตนาและแต่งตั้งนางผมหอมขึ้นเป็นอัครมเหสีและอยู่ครองรักกันอย่างมีความสุข และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง นางผมหอม แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ